ไขความลับกับกางเกง Argentee รุ่น Signature ค่ะ
I got me upside down, spinning around you. I wanna taste the clouds, dance with the moon.
สวัสดีค่ะ นัทธัญเนศ founder Argentee ค่ะ วันนี้จะมาบอกความลับของกางเกง Argentee รุ่นนี้ว่าทำไมถึงขายดี และมีคุณสมบัติพิเศษอะไร วันนี้นะจะมาบอกให้ฟังค่ะ กางเกงรุ่นนี้มีด้วยกันทั้งหมด ห้า สีค่ะ เริ่มจากสีดำก่อนเลย เพราะสีดำเนี่ยเป็นสีที่ทุกคนต้องมีอยู่ในตู้เสื้อผ้าอยู่แล้วค่ะ ส่วนสีขาวเนี่ยใส่แล้วดูสะอาดสะอ้านมีออร่า สีต่อไปก็คือสีน้ำเงินค่ะ เป็นสีที่ใส่แล้วดูเป็นลุค ซี อี โอ ดูเป็นลุคเท่สุขุม สีต่อไปก็คือสีน้ำตาล neutral color ค่ะ เป็นสีที่ใส่แล้วดูมีพลังดูน่าเกรงขาม และสีสุดท้ายนะคะก็คือสีครีมนั่นเองค่ะ สีนี้สวยมากๆ เพราะเป็นสีธรรมชาติ และเป็นสีแบบที่ฝรั่งชอบใส่ด้วยนะคะ และอีกอย่างค่ะ คือสามารถใส่ได้กับทุกสีผิวด้วยนะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยกางเกงรุ่นนี้นะคะ ไม่ใช่แค่แฟชั่นอย่างเดียว แต่เรายังใส่ฟังก์ชันเข้าไปในนี้ด้วยค่ะ เดี๋ยวจะมาบอกนะคะว่าอะไรคือฟังก์ชันที่เราใส่เข้าไปค่ะ
Never wanna leave the sky. The way you made me feel alive. I was in the dark and baby, you're the light.
มีลูกค้าหลายคนทักแชทเข้ามาถามนัดเยอะมากเลยค่ะว่ากางเกง Signature รุ่นนี้ทำมาจากผ้าอะไร ผ้าชนิดนี้เรียกว่าผ้าวิสโคสค่ะ
ผ้าวิสโคสเป็นผ้าที่นิยมใช้มากในเสื้อผ้า Brandname ระดับโลก Made in France Made in Italy ค่ะ เนื้อผ้านี้มีราคาสูงและต้องใช้เครื่องจักรในการตัดเย็บแบบพิเศษจริงๆ เรียกง่ายๆว่าต้องเฉพาะทาง และเป็นคนที่ตัดเย็บเสื้อผ้า Brandname ถึงจะทำออกมาได้ เนื้อผ้านี้มีความยืดหยุ่น แถมยังระบายความร้อนได้ดีอีกด้วยค่ะ ทั้ง cutting และเทคนิคการตัดเย็บขอบเอวแบบสองชั้น เป็นเทคนิคเฉพาะที่จะช่วยเก็บหน้าท้องส่วนล่างให้แบนราบเหมือนใส่สเตย์ และยังช่วยปั้นเอวสะโพกให้เล็กเข้ารูปได้สัดส่วน ด้วยการวาง pattern เป็นเอวสูง การเอาเสื้อใส่ในกางเกง เสื้อจะไม่หลุดง่าย แถมใส่แล้วดูเอวเอสขาเรียวยาว ตะขอแบบซ่อนเนียนเรียบไปกับหน้าท้อง พอไล่มาถึงตะเข็บด้านใน งานเย็บเรียบร้อยแบบโอกูตูเลยค่ะ
Spinning around you, I wanna taste the clouds, dance with the moon. Take a trip around your body, boy, I love the way you got me. Starry eyed, got me starry.
มีลูกค้าถามเข้ามาเยอะมากเลยค่ะว่าอยากซื้อกางเกงรุ่น Signature นี้แต่ว่าพี่ตัวเตี้ยตัวแค่สูงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบกว่าๆเอง จะทำยังไงต้องตัดขากางเกงไหม วันนี้นัทมาบอกเลยนะคะว่ากางเกงรุ่นนี้ดีมากเลยค่ะ เราไม่ต้องตัดขากางเกงนะคะ เราแค่พับปลายขากางเกงขึ้นแค่นี้เลยค่ะ เราก็สามารถใส่ได้แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราอยากให้กางเกงขาสั้นหน่อยเราก็แค่พับขึ้นมาค่ะ ถ้าวันไหนที่เราอยากได้เป็นลุคขายาว เป็นกางเกงขายาวเนี่ยเราก็แค่ดึงออกแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยกางเกงรุ่นนี้ค่ะ ต่อให้สูงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบกว่า ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องปัญหาเรื่องตัดขากางเกงค่ะ
Got me starry-eyed. Got me upside down, spinning around you. I wanna taste the clouds, dance with the moonlight. Take a trip around your body. Boy, I love the way you got me. Starry-eyed, got me starry-eyed. Got me upside down.